สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายใบงานในรายวิชาวิทยาการคำนวณ คุณครูขออนุญาตเพิ่มเติมจากอาทิตย์ที่แล้วที่พวกเราได้ทำการช่วยผึ้งน้อย เก็บเกสรดอกไม้และไปทำน้ำหวานกัน วันนี้คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดที่ค่อนข้างยากมากขึ้น เราก็ต้องทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้ไม่ต้องถามดูวิดีโอนี้แล้วเข้าใจครบจบในขั้นตอนเดียว จะได้แบ่งเบาภาระคุณครูประจำชั้น ต่อไปคุณครูจะมาสอนเข้าเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ คุณครูพิมพ์ไว้แล้วเข้ามาแล้ว ให้พวกเราลองค้นหาตามคุณครูก็ได้ แล้วกดเข้ามาครับ เข้าเว็บไซต์แรก โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เข้ามาแล้วก็จะมาเจอในหน้าตานี้ ถ้าใครยังไม่เป็นภาษาอังกฤษก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่ที่ด้านล่างของจอนะครับ พอเข้าเสร็จแล้วให้เลือกในส่วนของคำว่านักเรียน พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอในส่วนของเอ่อรูปแบบการเรียนของภาษาอังกฤษมากมายนะครับ เราก็มาเรียนรู้ว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ สิ่งพวกเรากำลังเรียนรู้อยู่ ต่างประเทศเขาเรียนรู้อะไรกันบ้าง ไปที่คอร์สที่หนึ่ง อันดับเริ่มต้นของพวกเราเราจะไปเราเรียนรู้กันมาบ้างแล้ว ไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ บทที่หนึ่ง คุณครูย้อนให้ดูในส่วนของอาอาทิตย์ที่แล้วว่าเราทำอะไรกัน เฉลยเลยนะครับ เราก็ทำการเห็นตัวผึ้งไหม ให้ทำการเดินไปก่อน เดินเราต้องคิดตามเลยว่าผึ้งมันต้องเดินไปถึงตรงนี้แล้ว พอเดินไปถึงเสร็จ เราจะต้องทำการเก็บน้ำหวานทันที เราก็เก็บ พอตอนนี้เก็บอยู่ที่เดิมไหม ขยับไปหรือยัง ยังไม่ขยับ ก็ยังอยู่ที่เดิม เราก็ต้องทำการเดินต่อ เดินไปปุ๊บ ถึงหนึ่งก้าว ถึงหรือยัง ยัง เราก็ต้องทำการเดินต่ออีกหนึ่งก้าว ปุ๊บ พอเดิน หนึ่ง สอง ถึงแล้วก็ทำการทำน้ำหวาน คุณครูขออนุญาตกดเริ่ม นี่ครับ ขั้นตอนเขาก็จะขยับตามไป เสร็จแล้ว กดถัดไป แล้วลองฝึกต่อ อันนี้คุณครูไปต่อเลยนะ เราผึ้งอยู่ตรงนี้ เราก็จะทำการเดินมาหาน้ำหวาน ก็กด หนึ่ง เก้า สองก้าวก็นับ หนึ่ง สอง อ่ะ เจอก็เก็บเกสรดอกไม้ เก็บเสร็จปุ๊บต่อให้เรียบร้อย พอถึงตรงนี้นะครับ เราก็มาดูว่า ตอนนี้เราจะต้องทำการเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเสร็จ เอามาต่อ หนึ่ง เก้า ถึงหรือยังครับ ยังไม่ถึงนะครับ ก็ต้องเดินต่ออีกหนึ่งก้าว พอเดินต่อเสร็จก็นับ หนึ่ง สอง เสร็จเรียบร้อย เอา จิ๊กซอว์น้ำผึ้งมาต่อ อ่า เสร็จแล้ว ไม่ยากใช่ไหมอ่า ต่อไปคราวนี้ไปด่านของเรานะครับ คือด่านที่เป็น ใบงานที่คุณครูให้ไป อันนี้เรามีความเข้าใจเราจะต้องมาเน้นย้ำตรงนี้ด้วย ว่า ดอกไม้เราจะต้องเก็บอยู่ สอง หน่วย สอง ยูนิต แล้วก็ต้องเดินมา หนึ่ง ก้าว แล้วทำการเก็บอีก หนึ่ง ยูนิต และทำหนึ่งคำสั่งของผึ้งบอกแล้ว เก็บน้ำหวาน สาม ครั้ง และนำทำน้ำผึ้ง สอง ครั้ง พวกเราจะต้องไปทำการวาดรูป และที่สำคัญ ดูคลิปวิดีโอนี้ให้เข้าใจ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูซ้ำ นะครับ สงสารคุณครูประจำชั้นที่ต้องมานั่งตอบอธิบายไม่ยากเลย ขอให้พวกเรา ทำความเข้าใจกับวิดีโอ แล้วก็ทำความเข้าใจกับใบงาน แล้วก็ตัวละครที่คุณครูให้พวกเราไป ครูบอกว่า โดยวาดรูปลูกศร แต่ไม่ได้บอกว่าให้วาดรูปดอกไม้ วาดไปด้วยครับผม วาดให้สวย ทำเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้เลย ต่อกันไป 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 ทางที่ดีก็นับก่อนเลยว่าจะมีลูกศรเท่าไหร่ แล้วก็วาดให้เป็นเซต pattern เดียวกัน เราจะได้ทำความเข้าใจ แล้วก็มีกระบวนการมากขึ้น แล้วก็ ใบงานนี้นะครับ จะเป็นใบงานสุดท้ายที่เราจะได้ร่วมสนุก ต่อไปจะเป็นใบงานที่ เป็นเกี่ยวกับความรู้ แล้วก็หนักหน่วงมากขึ้น ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อม ขอให้ทุกคนสนุก กับการทำงาน ขอให้มีความสุข สวัสดีครับ